ฮะ
มาแล้วบวกแค่สิบเก้าเองหนานี้
สวยจัดเลย
จบ
อุ้ยกลางแตกแล้วเรียบร้อย
หุยมัจฉาวิโรจน์แล้วน้องฟุก น้องฟุกมัจฉามัจฉามัจฉาพาโชคอะไรวิโรจน์วิโรจน์ไม่รู้
โอ้ก็
น้องฟุกลิง
เรียบร้อย
อื้อ
บางทีไปกระสุน
ปางวาลีจุบจุบหนึ่งที อยากตายก็ไม่บอก
ตะขาบอะไรวะ เถอะคุณ ผม
เฮ้ยได้
ด้วย
ได้ตัวแพงที่เทพไอ้นี่เลยนะสบายเลยนะเอาไปขาย
ได้ตัวเพลงไม่ใช่ไม่ใช่เก็บไว้นะได้ตัวเพลงเอาไว้ขายต่อ
<laughs> ได้ตัวแพงเอาไปขายต่อกำไรเลยนะบอกเลย ซื้อซื้อกล่องสูบราคาพันสามขายต่อราคาสองหมื่นหมื่นสองอย่างเงี้ย
คุณ save ไปก่อนคุณ save ไปก่อน
โอ้ยมันยิงผม มันยิงผมผมจะกลับบ้านแล้ว
พูดพูด พูดถึงพูดถึงพูดถึงกลางกลางกางเกงในทีมแม่งเน็ตหลุดเลย
คุณ save ไปก่อนคุณ save ไปก่อนผมมาแล้วผมมาแล้ว
แมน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 ไม่ไปนะยังไม่ไปนะยังไม่สี่
เนี่ยยิงแสง
เออจริงด้วยจริงจริงมันมันมีประกายแสง
มัน
แมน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 
ทุกตัว ตอนนี้
มันเป็นเหมือนประกายแสง
แมน
ตอนนี้ทุกตัว
อุ้มที่เป็นรูป
รู้สึกว่า skin มัน
เปียบ
สวย
เปียบ
ไม่ skin กับตัวเริ่มมันก็สวยหมด
ตาย
ปางวาลี
ผมรู้สึกเหมือนเหมือนได้เงินเยอะ
ผมจะกลับบ้านแล้วนะ
จุบจุบหนึ่งทีปางวาลี
ขึ้นนะ
ผมจะจำไว้ผมจะจำไว้ว่าผมว่าว่าผมจะไม่พูดถึงกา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 งเกงใน
เป็นไงล่ะ เฮ้ย
กลับบ้านกลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว
มีบางยืนไปก็สุด
ปางวาลีจุบจุบหนึ่งที อยากตายก็ไม่บอก
มีพวกผิวพวกรูพี
ผมผมยังไม่ได้ดูว่า skin tanjiro มันใช้ปานไหนบ้าง
ปานไฟก
ปานอันนี้พี่ปานวาลีกับอ่า
ับปานวาลี
อ่าอะไรวะไม่
แรงมากแรงมากจริงๆแรงแต่ต้น
ทำไมเอลสูแรงจังวะ
หรือเฟกลิ
เกมเลยงงเหมือนกัน
เอลสูตัวมึงแรงขึ้นปะเนี่ย
นี่เนี่ย
เอ้ยมันมีไอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเห็นนะเราเห็นนะ เราเห็นเธอนะตืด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 ตายไปซะ
นี
เป็นไง่
เอฟเฟกต์อันตีระเบิด
อุ้มพี่ขอไปลงไปเล่นล่างนะพี่อยากปรับตามมิ่งความ
เออน่าเล่นขึ้นเยอะ อาร์วี
น้องโฟก
เอฟเฟกต์อย่างนี้ ว่าพี่
เราได้คือ
รีลงไปล่างนะ
นี่เนี่ย โอ้ย ไม่นะพี่รัดไม่ทันว่ะ
พี่ทาง
เฮ้ยไม่ใช่มังกรก็พูด
อุ้ย
แล้วโอ้ยดันกลาง สวัสดี
มันอยู่ไหนว่าเอลสูหาแม่งไม่เจอ
อืม คือนี่อย่ามาโถไปแล้วพี่
นั่น
เหลือเชื่อว่ะเอลสุ มันออกเป็นไอ้นี่นะเอาปะล่ะ เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บยังยังผมยังไม่จุ๊บคุณผมยังไม่จุ๊บ
พี่
อยากไปฆ่าเลย
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเจ๊
เล่นละ
อ้าว
เออผมจะล่อไปนะครับผมผมว่ามันน่ามันน่ามันน่าจะมากลับเอ้ยกำลัง
ผมเกาะ
นี่
วาดอยู่
กำลังเรียก
ผมจะล่อไปเลยครับ
ตาย
เอา
กำลังจะเรียกเจบอกว่าให้เจเล่น
กลับ กลับบ้านเร็ว
กลับแล้ว
อุ้ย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  <coughs> อยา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 
จะตุยแล้วจะตุยแล้ว
ไม่ได้เล่นเลนบนเลยเหรอ
เอลสูนี้มันก็แรงผิดเกินผิดมนุษย์ผิดมนา
เออมันแรงขึ้นนะต้นเกมไม่น่าแรง้ขนาดนี้นะ
โอ ยจะดันป้อมซะหน่อยป่ามันมา
ใช่ ตัวเมื่อกี้ผมโดนมันตีธรรมดา skill สองแล้วตีตายเลยตัวที่มันไม่ตาย
เอาปะล่ะสลับกันตัน
อืม
เหมือน damage เพิ่มขึ้นมา
เฮ้ยอย่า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 เน็ตเน็ตเน็ตอย่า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 เน็ตเน็ตไม่เอาไม่เอา
ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้อะ
กลาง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 
เป็นรังแก
มันอาจจะหลอกเรา
ปล่อยกลางอย่างนี้เลยเหรอ
ปล่อยทิ้งไปเลย
เริ่มต้นซีซั่นด้วยดี โดยการไม่แพ้แรงเลย
เดี๋ยวก็แพ้
ตายไปซะฝากด้วยเจ
อุ้ย รึบอุ้ยอุ้ยสเต็ปส
ตาย
เฮ้ย
เต็ป
ตาย
เฮ้ย
ตายค่า
อะไรวะนะ ทันเดอร์เบิร์ดดิทันเดอร์เบิร์ด ไม่ถึงด้วย
ไม่ตายอ่ะ
ระเบิด
ไม่ตาย
โอ้ ผม damage ขาดนิดเดียว
ช่วยด้วย
เสียใจว่ะ
อุ้ย
น้องโฟก
ได้เดี๋ยวพี่ช่วยให้
นิดนึง โอเค
เดี๋ยวว่าคงจะกิ้งสวนจะเอาแล้วเมื่อกี้
บ้าบอกิ้งพาพี่เจไปตายอีกที
ตายิ่งสอนคือวิ่ง
มันยิงแรงจัง
ตาเข้ามังกร
ช่วยด้วย
อะ
นี่ก็ไม่ไม่เอานะ
ช่วยด้วยโดนมังกรรังแก
ตาเข้ามังกรก็ไม่เอานะ
ผมโดนมังกรบูลลี่
คุณทำอะไรมังกรอะคุณโดนมังกรบูลลี่เหรอ
ผมโดนมังกรบูลลี่
อืม
ยิงอีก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 
อีกเวฟอีกเวฟบนบนบนอีกเวฟ
กาลีหาย
เออ อุ้ยมันมีรูปหัวใจแตกสลายด้วยผม
คนแล้วแหละ
อุ้ย
ใจแตกสลายไปแล้วครับลุง
อุ้ย อุ้ย บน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 
เฮ้ยทำไมคุณไม่ไปบนนะ
กลับบ้านแล้ว
บนบน
ผมไปใช่ไหม
จ้า กลับบ้านแล้วจ้าไม่ไป
คุณให้ผมไปใช่ไหม
ไม่ไป
สลับ สลับสสลับ
ใช่ ผมไม่ไป
สลับสลับกันไม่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 เรียกไม่ลาเลย
ดีดีดีไม่ละไม่ละ
แตกแล้วเรียบร้อย
จบ
อุ้ยกลางแตกแล้วเรียบร้อย
อุ้ยมัจฉาวิโรจน์แล้วน้องฟุก น้องฟุกมัจฉามัจฉามัจฉาพาโชคอะไรวิโรจน์วิโรจน์ไม่รู้
โอ้ยพระเจ้าพระเจ้า
น้องฟุกลิง
น้ำลาย
ขอแค่น้ำลายทันที ขอทีหนึ่ง
มันมัจฉาพาโชคแล้วเมื่อกี้ เกือบไม่ตายดิ
ล่างแล้ว
กิ้งโบกิ้งชวนมา
แต่ว่าแต่แต่ว่าฝั่งนู้นได้นกนะ
เร็วๆ กิ้งแล้วผมกิ้งไปแล้ว
พีเจฟิกเกอร์
นี่แน่ดีแล้วที่ไม่เสีย
เสียแข่งไปแล้วหนึ่งที
รู้ยัง
อยากมีคนโดนหย่อนระเบิดลงหัว
อ่ามันไม่มีแข่งกันแล้วเด้อ
ฮ่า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  ตายไปซะ
หืม
อลิสอลิสอลิสพี่เจพี่เจอลิสจะลงอลิสจะลง
อลิสอยู่ไหนก่อน
ทำไมเหมือนมีคนเห็นผมอยู่ตลอดเวลา
กลับบ้านดีๆนะ
ทำไมรู้สึกว่าวีล่ามันแรงจัง
เลยวะ อ้อนี่ไง
ทำไมรู้สึกว่า skill สองเดี๋ยวมามันดู
เนี่ยเห็นปะ
สั้นลงสั้นลงนิดนึง รู้สึกเองเหรอวะ
ไปรับผมไป
หรือว่ามันแรงอย่างนี้ปกติอยู่แล้ววะ
อืม โอ้โหพี่เจพี่เจไม่เคยเล่นมันแรงปกติ
เออผมแล้ว
เนี่ย
พี่เจพี่เจนี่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  ป้อมก็ได้ป้อมก็ได้
อืม
มิจิ้ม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 
เกือบตาย
อมอมเก้าวิเดี๋ยวอมเข้าไปเลย
ไม่ได้ละ ผมเข้าไปเลย
เจมันยิงพี่อยู่อ่ะ
ให้มันยิงเลยนี่อยู่ตรงนี้กัน <laughs> อยู่ตรงนี้กันเร็ว
อ่าดูว่าจะโดนใคร
เร็ว
ดูว่าจะโดนใครไปโอเค
เดี๋ยวผมรอรับรับรับกลับอยู่
รับจับรับจบรับเจ็บ
มังกร
มีใครตีกลางไหม
โจ๊กเกอร์
ตั้งชื่ออะไรดีวะ
โอ้ยมาฉามาโชค
ของใหม่มีสองอันอ่ะคนออกอันไหนวะ
ชื่อ จะไม่รู้
ถามจริงว่าอันนี้คือเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์คือ
เราคาดเดาไม่ได้
คือแบบ
มันเห็นมันเห็นอะไรมันเห็นอะไรใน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  minimap เลยเนี่ยแทงโดน
ปรุดอะ เอาวะ
โจ๊กเกอร์ยิงเจ็บจัด
ปึ๊บไม่โดน
ตายไปซะ
น้ำลายน้ำลายน้ำลาย
มันจุบแล้วมันจุบแล้วมันจุบแล้วอ้าวผมนี่หว่า
สวยพี่หูคือแบบ เราแต่ละตัวแรงกันทั้งนั้น
ตายไปซะ
บริหาร damage
อ่าตีป้อมดิ
เหมือนแบบเหมือนแบบไอเนี่ยเหมือนแบบอัดอั้นจากเกมที่แล้วอะ
มึงมึงให้ตีให้แตกก่อนดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มัจฉาพาโชค
ไม่เหลือ
ปาดคืนปาดคืน
ห้าก่อน
ตาย
ไอ้เหี้ย
เกิดมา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 อีกตัว
มันจะเกิดมันจะเกิดไข้ไข้ไข้
หัวเลย
ไปแล้ว
มัจฉาพาโช
ออกมาอีกไหมเกิดอีกเกิดอีกไข้ไข้ไข้
ค
เอ้ยช่วยด้วย
ออกเอง
เกิดมาอีกค่ายอีกเกิดมาอีกค่ายอีก
จะจะจะเกิดพี่เอกแล้วเกิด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 มาก็ตีแม่งเลย
เกิดมาก็ตายเกิดมาก็ตาย
เฮ้ยเว้ยเว้ย เม็ดฟ้าเม็ดฟ้าอีกไม่ไกล
เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร
เม็ดฟ้าอีกไม่ไกล
ก่อนก่อนก่อนที่เราจะไปเม็ดฟ้าเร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 าต้องเอาเม็ดเม็ดเป็นเก่าคืนมาก่อน
เฮ้ย
<laughs> แม่งหลี
เจ้าช่างแรงเหลือเกินเจ้าวีล่าสกินใหม่ไม่ใช่สิที่ทำมาใหม่
ต้องเอาของเก่ามาก่อน
ฮะค่าพลังบวกแค่สิบเก้าเองหนานี้
สวยจัดเลย
บวกน้อยมากเลยต้นซีซั่น
บวกเท่าไหร่น้องโฟกบวกเท่าไหร่ สิบห้าร้อยสิบสี่